สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับชิมดูรู้รสชาติกันนะคะ ก่อนอื่นครูรุ่งมีคำทายมาให้เด็กๆร่วมทายค่ะ อะไรเอ่ยอยู่ในปากไว้รับรสชาติต่างๆ ติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลยนะคะ ลิ้นนั่นเอง มีใครตอบถูกกันบ้างไหมคะ ลิ้นอยู่ในปากของเรานั่นเองนะคะ ไหนลองอ้าปากกันดูซิ อ้าปากของเด็กๆดูค่ะ เจอลิ้นแล้ว เรามารู้จักหน้าที่ของลิ้นกันนะคะ ลิ้นมีหน้าที่รับรสชาติต่างๆนะคะ ตัวอย่างเช่น รสชาติที่ 1 รสหวานค่ะ เด็กๆจะได้รับรสชาติหวานจากน้ำแข็งใสชอบกันแน่ๆเลย อีกอย่างหนึ่งขนมเค้กนะคะ นอกจากขนมหวานแล้ว เด็กๆจะได้รับรสชาติหวานจากเครื่องปรุงนะคะ ก็คือน้ำตาลนั่นเองนะคะ ต่อไปรสชาติที่ 2 รสขม ไม่ชอบกันแน่ๆเลย และรู้จักอันนี้ไหมคะ อย่างนี้เขาเรียกว่ามะระค่ะ และก็มีอีกอย่างหนึ่งคือ ยารักษาโรคนะคะ ไม่ชอบแต่เด็กๆก็ต้องทานนะ เวลาที่เด็กไม่สบายนะคะ ต่อไปค่ะ รสชาติที่ 3 รสเปรี้ยวนะคะ ตัวอย่างเช่น มะนาวนะคะ มันจะใช้ในเครื่องปรุงอาหารนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ใช้ประจำเด็กๆอาจจะไม่ชอบแน่ๆเลยนะคะ ทานเปล่าๆไม่ได้นะ ต่อไป รสชาติที่ 4 ค่ะ รสเค็มนะคะ ก็มี น้ำปลานะคะ มีเกลือนะคะ เขาจะใช้สำหรับการปรุงอาหารนะคะ จะให้รสชาติเค็มนั่นเองนะคะ ต่อไปรสชาติ รส เผ็ดนั่นเองนะคะ เด็กๆจะเจอรสเผ็ดนี้จากพริกไทยนะคะ พริกไทย แล้วก็มี พริกสดพริกแดงนั่นเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะใช้สำหรับปรุงอาหารนั่นเองนะคะ เด็กๆก็จะไม่ค่อยชอบรสชาตินี้กันเนาะ รู้จักประโยชน์ของลิ้นกันไปแล้วนะคะ เด็กๆก็จะต้องรู้จักการดูแลรักษาลิ้นด้วยนะคะ ก็คือทุกครั้งที่เราแปรงฟันนะคะ เด็กๆจะต้อง แปรงลิ้นด้วยนะคะ แล้วก็ไม่รับประทานอาหารที่ร้อนเกินไป หรือรับประทานอาหารที่รสจัดเกินไปนะคะ มันก็จะไปมีผลทำให้ลิ้นของเรานะคะ ทำให้การรับรสชาตินั้นลดน้อยลงไปนั่นเองนะคะ ดูแลสุขภาพลิ้นของตัวเองด้วยนะ เด็กๆจะได้รับรสชาติที่ ดีและครบถ้วนนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ